สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้กะมาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้กะสิพาพี่น้องเอฟซีไปตามแนวทางเลขลาวพัฒนาของพี่สาวเกาหลีกับผู้ใหญ่ลึกลับค่ะ ผู้ใหญ่ลึกลับค่ะ งวดว่างหันนี่หลุดหมดเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาสู้กันต่อสู้กันใหม่ค่ะท่านผู้ชม เลขกะเป็นเรื่อง เลขกะมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ พี่สาวเกาหลีนี่เพิ่นอยากหลุดยากอยู่ดอกค่ะ กับผู้ใหญ่ลึกลับค่ะท่านผู้ชม ขวัญใจของพี่น้องเอฟซีค่ะ ทุกท่านทุกเซียนนั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเด่นเดี๋ยวนี้พี่น้องเพิ่นเก่งเพิ่นฉลาดขึ้นเด้อค่ะ บางเทื่อเพิ่นก็สิบ่เอาตัวประกบของแต่ละสำนัก เพิ่นสิเอาแต่ตัวเด่นแหมค่ะท่านผู้ชม ตัวเด่นมันชนกันหลายสำนัก เพิ่นสิเอาตัวนั้นค่ะ แล้วก็ไปประกบกับอีกสำนักที่เพิ่นเคยเข้าดีๆ ตัวเด่นค่ะท่านผู้ชม เอาก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขลาวพัฒนาของพี่สาวเกาหลีและผู้ใหญ่ลึกลับ นำเชียร์ก็ขอขอบพระคุณที่เพิ่นส่งแนวทางให้นำเชียร์ส่งต่อให้พี่น้องเอฟซีเบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชม เอามาเบิ่งกันเลยเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เบิ่งแต่หัวม่วนเลยค่ะท่านผู้ชม พี่สาวเกาหลีวันนี้ให้วิ่งบนล่าง 8 กับ 9 ค่ะท่านผู้ชม จับคู่ 89 88 99 ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นให้ประกบคู่มา เพิ่นเน้น 8 เด้อค่ะ เพิ่นเน้น 8 มาค่ะ สำหรับผู้ใหญ่ลึกลับ เพิ่นประกบคู่ให้ก็มี 38 48 58 79 39 49 ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ 89 ค่ะท่านผู้ชม เพิ่นย้านมันกอดกันค่ะ เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะ จดทันบ่ค่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะ ได้ยินเสียงบ่ค่ะ เพิ่นว่าบ่ค่อยได้ยินเสียง เสียงนำเชียร์ก็แหลมแหลมบ่ เสียงทุ้มเสียงนุ่มคือเก่ามาเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ คันเว้าดังหลายก็สิ เสียงมันสิออกเจ็ดเจ็ดเจ็ดเนาะค่ะท่านผู้ชม แคปเลยค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอเลยค่ะ สำหรับตัวเลขของพี่สาวเกาหลี นำเชียร์สิเว้าไปนำเด้อค่ะท่านผู้ชม พี่น้องจดเอาเลยค่ะ จดเลขลาวเลยค่ะ สำหรับตัวเลขของพี่สาวเกาหลี หวยไทยเด้อค่ะ เพิ่นสิส่งมาให้บ่วันที่ 14 กับ 15 นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวดว่างหันกับเข้าเนาะค่ะ เพิ่นให้ 0 กับ 5 เนาะค่ะ ผู้ใหญ่ลึกลับเพิ่นก็จับคู่ให้ 53 เต็มๆ เลยค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอเลยค่ะ มื้อนี้ขอให้ถืกทุกสำนักแน่เด้อพี่น้องเอฟซี แฟนคลับของนำเชียร์ เพิ่นสิไส้แห้งแล้วค่ะ คือจั่งพ่อเจริญศิลป์ว่านี่ค่ะ มันก็หลายงวดแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม เซียนเพิ่นก็เฮ็ดเต็มที่ค่ะ เฮ็ดจนว่าผมสองสีค่ะท่านผู้ชม นำเชียร์ก็คิดนำพี่น้องค่ะ ครอบอยากให้เพิ่นถืก คิดนำเซียนพร้อมค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ครอบอยากให้เพิ่นถืกเนาะค่ะ นำเชียร์ก็ซื้อคือกันคือพี่น้องค่ะท่านผู้ชม อยากได้อยากถืกคือกันเนาะค่ะ ค่ำแล้วค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้มาธุระอีก อู้ เดินสายดูค่ะ เดินสายดูค่ะ บัดนี้สิเดินสายไปหาเซียนเด้อค่ะท่านผู้ชม บัดนี้ เฮียนแล้ว มีเกียงฮั้ว เพราะว่าคันนำเชียร์ออกไปจั่งซี้ค่ะท่านผู้ชม บางเทื่อรถเพิ่นอยากแล่นเข้ามาจอดเฮียนนำเชียร์ก็แล่นเข้ามาแหมค่ะ จักเป็นรถผู้ใดจั่งซี้แหมค่ะท่านผู้ชม นำเชียร์ก็เลยบ่ทันได้ออกไป ว่าสิไปหาพ่อเพ็งแหน่ พ่อสำเนียง พ่อหลองแหน่ค่ะท่านผู้ชม ป้าเล็กแหน่ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอเด้อค่ะ ลาวพัฒนาวันที่ 14 สิงหาคม 66 เวลาออก 2 ทุ่มครึ่งค่ะท่านผู้ชม วันนี้ขอให้เอฟซีแฟนคลับของนำเชียร์โชคดีทุกท่านเด้อค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอค่ะ ไปไหนไปด้วยค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขของพี่สาวเกาหลีค่ะ พี่น้องก็อาจจะเอาตัวเด่น พี่น้องก็อาจจะเอาตัวเด่นของพี่สาวเกาหลี 8 กับ 9 ไปประกบกันกับพ่อเจริญศิลป์เนาะ นำเชียร์ประกบบัดใดนี่หลุดบัดนั้นค่ะท่านผู้ชม เลยบ่ประกบแล้วค่ะ ประกบให้พี่น้องเบิ่งสองงวดก็หลุดสองงวดค่ะ คันบ่ประกบเข้าโลดค่ะ จักว่าเป็นจั่งใดเนาะค่ะ เอา พี่น้องไปประกบเอาเด้อค่ะ เพิ่นเคยได้ พ่อเจริญศิลป์ไปประกบกันกับพี่สาวเกาหลีค่ะ 8 กับ 9 รู้สึกว่าพ่อเจริญศิลป์กับ 8 กับ 9 บ่ค่ะ จั่งซั้นก็เลขก็ออกเป่าเนาะ <laughs> 8899 ระวังกอดกันอีกเด้อค่ะท่านผู้ชม ตอนนั้นพี่น้องจำได้บ่ เลขพ่อเจริญศิลป์กับพี่สาวเกาหลีมาตัวเดียวกันค่ะ 8 กับ 9 เลขออก 89 เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะ นี่ก็เป็นเพียงแนวทางนำเชียร์เว้าสู่พี่น้องฟังค่ะ เว้าสู่พี่น้องฟัง เทื่อพี่น้องเพิ่นจำบ่ได้เนาะค่ะ พี่พรจั่งซี้ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ พี่พรเพิ่นมีตัวเด่นตัวใด พี่ประกาย พี่ประกายตัวเด่นเพิ่นก็แม่นเด้อค่ะ ตัวเด่นเพิ่นก็แม่น จับคู่ก็แม่นคือกันค่ะ ปู่ลพบุรีค่ะ ปู่ลพบุรี พ่อบางพลีจั่งซี้ค่ะ ตัวเด่น คันวินกันกะเข้าอยู่เด้ค่ะท่านผู้ชม เอาค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ มื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องเอฟซีโชคดีทุกท่านเด้อค่ะ ที่เพิ่นคอยสนับสนุนนำเชียร์กับเก้ามาเชียร์ค่ะ ฝากกดติดตามน้องอู อูนำชัยแหน่เด้อค่ะท่านผู้ชม กับสำริดพารวยค่ะ สำริดพารวยก็เป็นพี่เขยของนำเชียร์ ฝากติดตามเพิ่นแหน่เด้อค่ะ เพิ่นก็อยากเฮ็ดค่ะ พี่น้องแฟนคลับของนำเชียร์มีตั้งแต่ผู้ใจดีๆ ใจบุญค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ทีมงานนำเชียร์ค่ะ สิไปหาตัวเด็ดตัวดังมาให้พี่น้องเอฟซีเบิ่งค่ะ ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางให้พี่น้องเลือกเบิ่งว่าสำนักใดเป็นตามัก สำนักใดบ่มักก็จั่งค่อยผ่านเนาะค่ะ ค่ะ ทางช่องก็ไปหามาให้เบิ่งค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอา แคปหน้าจอเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เลขชนกันตัวใดกะมาอยู่เด้ค่ะ บางเทื่อชนกันกะบ่แม่นสิมาตลอดไปเนาะค่ะท่านผู้ชม บางเทื่อก็บ่มาค่ะ นำเชียร์ก็เว้าอยู่ผู้เดียว เพราะว่าเก้ามาเชียร์เพิ่นไปซื้อของค่ะท่านผู้ชม